สะกอนมันสิเกิดเดือดร้อนประการแท้สิ่งใดน้องพระเวทเอ้ย
ความฝันนี่บ่มีแผนแล้วนายนังอย่าพาคนตายโอ้ไปดงดวงเจ็บหากไม่มาลาคนในเศร้าห่วงสวงในใจหายแล้วจะคืนโคมเก่า เศร้าสลาพี่กะโยทั้งคนสองผู้มันบุญตาพี่สิคอยเบิ่งไป นางอยากหายกี่ไปไปก่อนค่อยแต่นอนอยู่ห้องเงินแก้วอยู่เมืองคิดหลายเรื่องเปลี่ยนที่ตามแดนแสนสิลำบากกายฟังดงของตัว
น้องดวงอาสนลงป่าเสียงหลังเสียงมาดังมาคู่เขา ในใจมันก็คงเงาลูกทั้งสองพอเราคงจะอยู่เต็มที่ เต็มที่น้องจะพอลาเขาไปตามหาเขาเป็นหาคนควรไม่นานก็จะหาคนคงจะเห็นสมควรน้องมาด่วนลาไกลเขาฝากไม่ไว้หน้าตาน้อยทั้งจะเป็นคอยคอยโดนเข้ามาไทยเก็บมากไม่ไว้ก่อนบริราสกุมารนางขอ ให้พี่ราชเทือกนา ลูกหลา พากันอยู่กับเสด็จพ่อได้ลูกเด้อ อย่าพากันดูกันเล่นเด้อลูก เด็กพ่อไม่ได้ลูกเด้อ
โอ้เอ๋ยมันที่น่าเวทเข้าให้หาป่าใหญ่เพื่อสิเก็บมากไม่มาให้โลกหัวฮอดป่าพวกกลางไพ่พระนาเวเห็นหมูสาวเสือหายความข้างไว้รอในเมื่อคุณสีเอื้อคุณเป็นองค์พระสัมมานี่แล้วที่ลำพังคำเฮาสิมาขอลูกหนึ่งพระเวทพระเธอนี่กุศลสร้างเพื่อสิหลายแต่แล้ว
ข้าม300 กิโลหอบพุ่งโตโตเพื่อไหลให้หน่อย ที่ไงที่อันนี้บ่ฮู้เมียลาทายุต้องสู่บ่ถอยว่าสีมาขอลูกเพิ่นพ่อแต่ได้เป็นท่าขาใส่ซอยได้ข่าวว่าขอยังจะให้คอยก็ขอยังหลายคนขอแต่เล็กน้อย ถ้าเป็นอีกขาตะปูถ้าเป็นขาตะปูถ้าหากเจ้าลูกคงดีใจไม่น้อย
นักก้าวชู้ชกเข่าเข้าป่าไปหาของถึงคีรีวงกตพระเวทเน่าเศร้าอย่างมาถึงอาสมเจ้าสาลาแก้วกู เห็นชาลีลูกลากันหาเล่นอยู่สวน
พระเวทเจ้าลงลาแล้ว เป็นตะล่ำสู้ศพปวดมาทั้งที แม่นมีเรื่องสำคัญหรือว่าบ่ จังได้มาฮอดที่แม่นมีเรื่องอันใดน้อตั้งลำโล
สู้สมใดรีบกล่าวบรีโล อยากมาขอกันหาพร้อมซ่าลี่หน่อย เพื่อสิไปเป็นคอยท่าสาไทยซอย สอก็น้อยของท่ ทานพระองค์แท้แล้วพระเวทเอ้ยอยากก็ขอกันหากับชาลีนั่นแล้วพระเวท
ความมุ่งหวังไปหน้ามหาทานอันยิ่งใหญ่ พระเวทตกลงใจอาชาลีอ่อนหน่อยกันหาพ่อทำกัน ดับพันโทยานาให้แก่ชื่อชม สอกันหาชาลีแลหนีกลัวยากไปหาลีในสาดกอยู่เอาใบบัวโปเกตเข้า
ไปไหนเนี่ยก่อน
ตาภาพเข้ากับสองเห็นกันนะ
มาทำไม มาทำไม
นี่กันหา
มาไหม
กันหาเรียนรู้กันเหรอเสด็จพ่อเสด็จพ่อช่วยลูกนี่เสด็จพ่อ
พามเฒ่าเอ๋ยสิบ่ให้ลูกของผู้ข้าได้เห็นหน้ามาดาสะก่อนแน่บ่ได้บ่
พระองค์สิเปลี่ยนใจได้จังไดโดนบ่ได้ จังไดก็ต้องเอาไปเมื่อนี้ไปน้ำกู
เสด็จพ่อ
ทำไมมันลากชื่อถูกแกประมาณนี้
ลูกก็ไปที่ไหนเสด็จพ่อเสด็จพ่อก็รักลูกเลยบอกพี่
ใส่แล้วไป ไอ้เรื่องลงตาข้ามเข่า
เสด็จพ่อ
หายเขียนใหญ่มึงมาเป็นทางใส่กูนี่ต้องไป หาชาลีมา
เสด็จพ่อ ปล่อยแล้วหนีท่านพามนะปล่อยแล้วท่านพามไป
ไป มาทำไมได้มาตรงนี้
เสด็จพ่อลูกก็ไปที่ไหนเสด็จพ่อเสด็จพ่อช่วยลูกเนี่ยเสด็จพ่อเสด็จแม่ ท่านพาม เราขอร้องท่านเถอะท่านพามท่านไปแล้วเป็นน้องเป็นสาวแล้วท่านพามเนาะ
บ่ได้ไปน้ำกูไป
เรากินว่าเสด็จพ่อเสด็จพี่ อาคมภาษาลือ ดังคมเชือกกลางใจ แหลกสลาย โอ้ไม่เลี้ยวแลถึงความเสียใจ ลูกร้องไห้ พ่อก็ไม่ใช่ตา มอง เสด็จพ่อ เสด็จพ่อช่วยลูกเนี่ย ร้องตะโกนเท่าไรก็ ไรค่า ต้องกันหาชาลี สิ้นความหวัง ต้องจากจรชีวิตเด็กตา ดำดำไม่เหลือคำน่าสมเพชเวทนาเสด็จพ่อเสด็จแม่ช่วยลูกเนี่ย
ก้าวมาที่นางลากลับมาบ่เห็นลูก มาที่กูโกเอิญอยู่กลางดาวป่า เลยบ่เห็นแก่นไผ่น้อยอ่อนสองสี เอิญจนสุดที่ ลีที่ได้บ่เห็นจอ กัณหา ชาลีอยู่ใส่ลูกเหล่ามาหาแม่แล้วเร็วลูก มาที่คอยใจเอิญอยู่กลางดงหงป่า ว่ามาเด้อลูกลากันหาหน่อยให้คอย ให้มากินมากไม่ทั้งหมู่มันแส ว่า กัณหา ชาลีอยู่ใส่ลูก เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่เห็นลูกของเราสองคนบ่เพคะ เสด็จพี่ กัณหา ชาลีอยู่ใส่ลูก ออกมาหาแม่แล้วลูก กัณหา ชาลี อยู่นี่มาลูก กัณหา ชาลีได้ยินเสียงแม่ มาที่ เป็น น้าเป็น ทั้งอาวร ลูก ให้เธอ มาสาก่อนเอา แมวไปเปลี่ยนเจ้า ตายแล้วบอกว่า กัณหา ชาลี แม่ นี่เอ๋ย กัณหา ชาลีได้ยินเสียงแม่มาลูก มาที่ จมลงเนื้อบ่มีเตียงขึ้นเติม องค์พระเวทนอกันเถอ ไปลมนอ เนียนมาที่ สลบลง แน่นดาวลอย โอ้
โอ้ฟัง